ฮัลโหล Socialcam สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาโชว์รูมนะคะ วันนี้ทำงานก็ มาถึงโชว์รูมสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ เช็ดรถจ้า เป็นมาจ้า เช็ดรถนะจ๊ะ ต้องเปิดเพลงบิวตัวเองนะจ๊ะ เขาว่ากันว่าการเช็ดรถนะคะ ถ้าเราเช็ดรถเขาจะช่วยให้เราขายรถได้ อันนี้เป็นกุศโลบายที่เราคิดเอาเอง นะ ดู เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนๆเราทำอะไรกันนะ เหมือนขยันเลยอ่ะ ก็คือทำงานมาที่นี่ประมาณจะ3 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ย้ายทีมมาอยู่ทีม E ก็ครั้งนี้เป็นการเช็ดรถครั้งแรกตั้งแต่ทำงานมา นี่รู้หัวใจของเรา เอ้ยเช็ดรถค่ะเช็ดรถขยันมากค่ะ อันนี้คุณหมูนะคะ คุณหมู อยู่ทีมเดียวกับ ampmily นะคะ <laughs> หลบหลบแฮงมาปะเนี่ย นี่นะคะ ก็ช่วยกันทำความสะอาดรถก่อนที่เราจะทำงานกันนะ ยังไงก็วันนี้ใครสนใจโตโยต้านะคะ เข้ามา จับมาจองเป็นเจ้าของกันได้นะจ๊ะ ไปแล้ว เหนื่อยวะ บาย จุบุ